แม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับเข้ามา แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงกระแสไว้นะฮะให้ไม่ลืมประเทศไทยนะครับ ในการที่จะสื่อสารภาพการท่องเที่ยวกิจกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้กับคนจีน ผ่านตัวกลางที่เป็น KOL Influencer ต่างๆนะครับแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับเข้ามา แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงกระแสไว้นะฮะให้ไม่ลืมประเทศไทยนะครับ KOL Influencer อย่างดาว TikTok ที่เราปั้นเนี่ยนอกเหนือจาก PR แหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารให้กับคนจีนในประเทศจีนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนจีนที่ยังอยู่ในประเทศไทยด้วย เป็นมุมของการใช้ digital marketing ก็แล้วกันนะ อีก layer นะก็คือการทำคอนเทนต์เชิงดิจิตอล เพื่อส่งเสริมประสบการณ์การท่องเที่ยวออนไลน์ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งก็แล้วกันที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยประชาชนอินเทอร์เน็ตนะครับของจีนซึ่งตอนนี้มีมากกว่าพันล้านคนแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ใช้ mobile application ผ่านมือถือมีมากกว่าพันล้านคนเช่นเดียวกันแล้วพอยุคสมัยของ 5G มาแล้วกำลังจะไป 6G ทำให้การผลิตสื่อคอนเทนต์ต่างๆบนมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วนะครับรูปแบบของการท่องเที่ยวเรียนรู้ประสบการณ์ท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านโลกเสมือนจริงหรือว่าการทำกิจกรรมบางอย่างนะครับโดยใช้มือถือเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของการท่องเที่ยวในอนาคตจะเป็นเทรนด์ของการท่องเที่ยวผู้ประกอบการที่ มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะ apply เอานวัตกรรมดิจิทัลไปส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กิจกรรมการท่องเที่ยวตรงนั้นแหละคือจุดที่ผมคิดว่าจะช่วยทำให้เมื่อนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเนี่ยจะดึงดูดให้เขามาเที่ยวมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น backdrop หรือว่าเป็นฉากหลังของเรากับแหล่งท่องเที่ยวแล้วเอาไปทำเป็น ฉากหลังในมือถือหรือกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นกล้องแบบมุมมอง360องศาให้เห็นสถานที่แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้เรารู้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มองเห็นภาพของปัจจุบันเทียบกับในอดีตหรือแม้กระทั่งเข้าไปในโลกที่เป็นโลกเสมือนจริงนะครับที่จะไปเล่นเกมบางอย่างแล้วสามารถ turn ออกมาเป็น reward บางอย่างที่ไปใช้ได้กับโลกจริง นะครับจากโลกเสมือนจริงไปใช้ได้กับโลกจริงตรงนี้จะเป็นทิศทางที่ ในประเทศจีนนะครับ ใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในการท่องเที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเริ่มต้นศึกษานะครับเพราะว่านี่คือจริตของนักท่องเที่ยวจีน